สวัสดีครับ วันนี้เก็บบ้านนะครับ ไปเจอกับเจ้าเทปเครื่องเก่าสมัยยังเป็นหนุ่มๆนะครับ ลองเสียบไฟดูยังเปิดติด แต่ว่าชุดเทปนั้นไม่หมุนแล้วนะครับ เราก็เลยจัดการไปหาซื้อเครื่องรับบลูทูธสัญญาณบลูทูธมานะครับ เอามาต่อใช้ข้างในนะครับ เราจะใช้ตัวเทปเก่านั้นเป็นภาคขยายและใช้สัญญาณบลูทูธเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ ก็สายไฟก็มีแค่สายไฟ แอล อาร์ นะครับ สายสัญญาณเสียง แอล อาร์ แล้วก็สายไฟ ห้าโวลต์ที่เลี้ยงชุดสัญญาณบลูทูธแค่นั้นนะครับ เราก็ต่อเข้า line in เหมือนเดิมนะครับ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ สัญญาณเสียงนั้นใช้ได้เลยครับครับ